การเปลี่ยนใบมีดนะครับของ SANTIAN ST-100 นะครับรุ่นนี้ใบ 4 นิ้วนะครับขั้นตอนก็คือชักปลั๊กก่อนเพื่อความปลอดภัย จับหงายท้องแบบนี้นะครับ หมุนตัวนี้ออกนะครับ มีไขควงก็ใช้ไขควงช่วยได้นะครับ แล้วเอาไขตัวนี้ออกนะครับ ไม่ต้องเอาออกก็ได้ครับ เขย่ามาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ดึงนี้ออกมานะครับ ก็ทำการไขนะครับ ในกล่องจะมีสลักมาให้นะครับสลักนี่คือเอาไว้ขัดนะครับขัดระบบนะครับ วิธีการก็คือเลื่อนมา ให้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถจะเอามาขัดระบบได้นะครับ ตรงนี้จะมีรูอยู่ ครับตำแหน่งนี้นะครับเอาเข้าไปขัดนะครับตรงกลางอย่างนี้ นะครับเสร็จแล้วทำการบิด ปึ๊บ สลักก็จะขัดอยู่ข้างในตรงนี้ต้องออกแรงนิดนึงนะครับค่อนข้างจะแน่นโอเค โอเค แบบนี้นะครับ ตรงนี้ระวังนิดหนึ่งนะครับถ้ามีถุงมือก็ใช้ถุงมือก็ดีครับ ถ้าดึงไม่ออกให้เอามือดันมีดล่างนะครับขยับออกมาครับให้มันว่างนะครับจะได้ไม่เบียดใบมีดแล้วใช้มือขวาดึงใบมีดออกมา พอเราใช้งานจริงๆเนี่ยบริเวณนี้จะมีพวกเศษขยะเศษผ้านะครับก็ทำความสะอาดก่อนที่จะใส่ใบมีดเข้าไปใบมีดนี่มี2ด้านนะครับมันจะเป็นคมด้านเดียวอย่างนี้นะ เอาด้านที่มีรหัสเนี่ยไว้ที่เราฝั่งที่เรามองเห็นนะครับจากนั้น ง้างตัวมีดล่างออกมาแบบนี้ ง้างตัวมีดล่างขึ้นมานะครับ ก็ค่อยๆใส่ใบ หาตำแหน่งให้ตรงกับตัวขัดใบมีดนะครับที่เป็น สลักเล็กๆยื่นออกมาตรงข้างล่าง ตำแหน่งนี้นะครับ กดใบมีดให้ชิดกับตัวแป้นจับนะครับจากนั้นก็ ใส่แหวนล็อกเข้าไป แล้วก็ หมุนเข้านะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนเข้าให้แน่น ก็เหมือนเดิมครับ หมุนเข้ามาในตำแหน่งที่สามารถใส่สลักขัดได้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ใส่สลักที่ขัดใบมีดนะครับเข้าไป แล้วก็หมุนเข้าอีกประมาณสัก 2-3 มิลนะครับ โอเค เสร็จแล้วเอาสลักออกนะครับแล้วก็ลองทดสอบดูก่อนว่าใบมีดที่เราใส่ไปมันตรงหรือเปล่านะครับมันสั่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ถ้าเราใส่ถูกต้องจะเห็นได้ว่าใบมีดเนี่ยหมุนดีนะครับไม่มีสะบัดซ้ายขวานะครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็ให้เราประกอบตัวบังเข้าไปนะครับ ตัวบังแค่เสียบเข้าไปเฉยๆนะครับตอนนี้เป็นตัวซึมน้ำมันนะครับ คลายน็อตออกมาแล้วก็เพเยอใส่เข้าไปเหมือนเดิม โอเคแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองใช้งานดูอีกรอบหนึ่ง